สำหรับตอนนี้วันนี้ก็ที่บันเทึกนี่ก็ยังนั่งอยู่ที่บ้านของพระพีเลขะคุณรูปสาวซึ่งให้การรับรองเป็นอย่างดีขอย้อนเขาบวติการเดินทางมานี่ <c oughs> วันที่ยี่สบสามเมษายนสองพันห้ารอยี่สิบเอ็ดพ่อจากอำเภอทุ่งสงตั้งใจจะ มาหัดใหญ่คือพักที่หัดใหญ่ก่อนแต่ก็คิดว่าถ้าพักที่หัดใหญ่ด้มายาลาการเดินทางมันก็จะยาวเกินไปหากลับไปจะไปพักที่หลังสวนเกรงว่าอย่าค่ำนี่จะดึกดังนั้นจะได้เปลี่ยนแผนจากการออกที่ยึดสามแทนที่จะพักหักใหญ่พักที่สงขลา ก็เป็นการเดินทางทางมาบ้านละพีเลขกุลที่จังหวัดยะลาเจ้าของบ้านนั้นสองคือท่านคุณหมอปุญยสิทธิ์และก็ลพีเลขกุลรูกรักทางสองเป็นคนดีมากจัดสถานที่ไว้โอโถงการเดินมาก็รู้สึกประมาด้วยความสะดวกเทนระยะทางมีการสนใจกันนิดหน่อย ทำร้รแบผู้ควบคุมรถคือคุณเมย์คุณสมบูรณ์เอียงสมนึกทั้งนี้มีแล้วก็วิวัตรรวิชัยและทัทีแล้วก็ววกจาาจาสิบเอกของกองบัญชาการทหารสูงสุดตั้งคุมรรนรสแลนทั้งหมดนี้เป็นเจ้าหน้าที่ในการควบคุมรถ โดยเฉพาะเอียงเป็นเจ้าหน้าที่เป็นในช่างใหญ่สำหรับแก้ไขรถเวลาที่ไขข้องถ้าสิ่งใดที่ไม่เกินวิสัยของเธอเธอเก่งมากจัดว่ามีความสมรรถภาพมากในเรื่องนี้สำหรับผู้หนนวยการในการดูรถก็คือมีมีภารก,กิจมากในเรื่องนี้เจ้าหน้าที่การคลังก็ได้แก่สมบูรณ์ไม่สาระชานนท์ เป็นคนรับผิดชอบในการจับใจใ่ายใช้สอยเกี่ยวกับเงินทองทั้งหมดปรากฏว่าคนทุกคนต่างรับผิดชอบกันเต็มกำลังน่าสรรเสริญและเวลาลูกทุกคนก็เช่นเดียวกันต่างรับภาระหน้าที่อยู่ในวาดอย่างดีพ่อดีใจมากแต่อาจจะมีคนบางคนใช้จริยาใช้ปากที่ไม่สุขคนอาจจะมีหลงเหลือมาบ้าง จะมีใครแร้วบ้างพ่อก็ไม่ทราบแต่ขอเตือนไว้ว่าจะไปที่ไหนก็ตามภาระใดๆที่เราไม่มีส่วนจะเกี่ยวข้องอย่างงานด้านเทคนิคเรื่องรถเรื่องร,รานี้ถ้าเราไม่เป็นปล่อยให้เจ้าหน้าที่เข้าใจการไปตามเรื่องอย่าไปยุ่งกับเขาจะเป็นการทําลายกําลังใจพ่อเองถึงแม้ว่าจะจัดว่าเป็นผู้ใหญ่ผู้นําทาง ท้าง,งานจะพาะกิจทุกอย่างพ่อมาอยุ่กับเขาปล่อยตามความสามารถไม่ฉะนั้นเขาจะเสียกำลังใจเดินทางจากอำเภอทุ่งสงก่อนจะเดินทางออกมาก็ปรากฏว่าท้าวเวสุวรรณหรือว่าโรงเปลมเข้าชายคนหนึ่งแล้วต่อมาท้ามาหาพรมแล้วต่อมาท่านหนึ่งเรียกว่าเจ้าข้อเสือแต่ความจริงไม่ใช่เป็นเทวดา นม่นาว่าเจ้าพ่อเสียทำมาเข้าส่งก็รู้สึกว่าท่าทางการเข้าส่งเจอว่าเขาหลอกเขาหลวงไม่ได้เพราะมันเขาไม่ได้ทรัพย์ไม่ได้สินเลยอ่อนอย่างหน,นักการทรงมีคนเลื่อมใสามากท่านเจ้าของพู้ร่างกายผู้ทรงก็ไม่ได้สินแจ้างรางวัลเสียกายงานที่จะพิงได้สําหรับตนแต่ว่าน้ําใจเป็นกุศลยอมทําให้ เรื่องการทรงนี้พ่อก็ไม่แปลกใจเราจะมาว่ากันไปถึงว่าเขตอำเภอทุ่งสงแล้วบ้านเหนือคลองอำเภอปร,ระแสงอำเภอฉวางอำเภอเวียงสะดินแดนส่วนนี้เป็นดินแดนประวัติศาสตรท์ที่เราทราบกันมาแล้ว ว่าเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งรวมนครศรีธรรมราชกับสุราธานีเป็นเมืองที่น่าหนักใจมากแล้วเวลานี้กระบ,บีกับพังงาก็เริ่มงานอีกแล้วอาตรังและพัทลุงก็ยุ่งเหมือนกันยันมาจังหวัดสงขาก็น่าคิดจอันไปทีดูอีกทีจังหวัดยะลา สือจังหวัดยะลาปัตตาน,นีนราธิวาสที่เราจะต้องผ่านย่านอำเภอเบต,ง,ตงก็เช่นเดียวกันรว่วงความในเรื่องยุ่งทังลายลิวเหล่านี้นั้นเพราะความไม่เข้าใจกันเมือ,นองนครศรีธรรมราชเป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่มีสำคัญมีความสำคัญเพราะว่าในสมัยพระเจ้ารามคำแหงนั้นท่านยึดได้ถึงสิงคโปร์ ถ้าเนื้อแท้จริงๆแล้วท่านไม่ได้ตีไปถึงสิงคโปร์ท่านตีเข้ามายึดครองน,น,นครศรีธรรมราชเมืองเดียวเท่านั้นท่านก็ได้ไปถึงสิงคโปร์เจนว่วนับตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีลงมาถึงสิงคโปร์ในเวลานั้นทุกเมืองในเขตนั้นทั้งหมดเป็นเขตของจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็จัดว่าเป็นประเทศที่มีมหาอำนาจไม่น้อยแล้วก็มีทรัพยากรมากความจริงภาคใต้คนภาคใต้ไม่จนเหมือนคนภาคเหนือหรือภาคกลางภาคอีสนานทั้งนี้พ่อใหญ่พ่อเดินไปที่ไหนไมันก็เป็นเงินเป็นทองทําการรับจ้างกันขุดดินวันราคาทั้งวันละหกสิบบาท บ้านเราถ้าจ้างสามสิบบาทเราก็พอใจแต่ที่นี่ธรรมดาธรรมดาเขาจ้างกันแล้ววันละหกสิบบาทแต่ว่าท่านผู้ทำก็ต้องคิดทำนิดนๆหน่อยๆเพราะเงินมีใช้มีสอยท่านก็หยุดแล้วไม่มีถ้าไม่มีเงินจะใช้ก็ทำใหม่อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่หาง,ง่ายๆในสมัยที่พ่อเป็นเด็ก สภาพของคนไทยส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้ถ้าถือว่านรานอนอยู่ในกองเงินกองทองจะหามอะไรก็หาได้สำหรับเมืองนครศรีธรรมราชนี้ท่านกล่าวว่าชาวปาตรีบุตรทขา้งายิดครองไว้ก่อนในสมัยก่อนโน้นน่าพวกคนจะเป็นก่อนพุทธกาล ในระยะช่วงหนึ่งจึง e มีนามว่าชาวปาตลีบุตรอยู่ที่นครศรีธรรมราชแล้วก็มีอนณาเขตไปถึงจังหวัดภูเก็ตที่รู้นี่ไม่ใช่นังสีเขาไปเดินเล่นอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตก็มีผีมาคุยให้ฟังนี่เขาเรียกกันว่าประวัติศาสตร์ผีแต่นครศรีธรรมราชนี่ก็เป็นเมืองประวัติศาสตร์อีกอันหนึ่ง คือเมื่อพระราชการที่หนึ่งสมเด็จพระยาเจ้าไวสมเด็จเจ้ายามหากษศัสดิ์ศกเมื่อยึดอำนาจอะไรละ่ะกรุงธนบุรีได้แล้วจับพระเจ้าตากสินปลงไปชนคืออระหารชีวิตฆ่าตายง่ายๆไม่อยากนักาะคำสั่งเข้า่าเขาพระปรากฏว่าข่าวขาพระเจ้าตากสินที่วงคต ถูกราชการที่หนึ่งคือสมเด็จพระพุทธยอดฟ,ฟ้าจุลาโลกสร้างประหารก็ในช่วงระยะเวลาคืนนั้นก็ปรากฏว่าปีศาจเขาไม่เจ้าตากสินมาปรากฏที่เมืองปากท่อเพือในเขตราชบุรีอำเภอปากท่อหลังจากนั้นอยู่ที่ปากท่อพอสมควร ปีศาจเขาว้เจ้าป่าตาสินถ้ามีสภาพเป็นพระก็มาปรากฏขึ้นในนครศรีธรรมราชจำบรรษายอยู่เลยทำถ้ำพรมนะอะไรพรมก็ไม่รู้มาหาพรมก็หรือไม่รู้ก็พรมๆอะไรก,กันเลยน้ำตกพรมไปหน่อยหนึ่งในที่นั้นมีถม้าแล้วก็มีกระท่อมอยู่ข้างนาน เป็นบริเวณที่เงียบสงัดสมัยนั้นเป็นป่าชัดยากกับการเดินเข้าไปถึงเป็นที่สงัดไม่ล่อตาคนก็ต้องคิดปรากฏว่าปีศาจไปเจ้าตากศิลนี่ศักดิ์สิทธิ์มีเนื้อมีหนังเหมือนกับคนธรรมดาแต่ว่าจะใครจะไปถามนะว่าพระพุทธยอดฟ้าทัา้งฆ่าแบบไหนที่ในตายแบบนั้น อันนี้ต้้งเขาก็ยับกันนิดหนึ่งเพื่คอความเขา้าใจที่เขียนไม่แล้วว่าพระเจ้าตากสินกับพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกไม่มีใครเป็นขบฏและก็ไม่มีใครตายข่าวนี้มาจากผีเขาพระเจ้าตากสินแล้วก็ผีเขาพระพุพทธยอดฟ้าจุฬาโลกที่เรียกว่าผีก็เพราะว่าคนเอ็นมองมากืเห็นนี่ เวลาที่ท่านมาบอกจะไปหาว่าพ่อเข้าฌานสมาบาัติจะคิดว่าพ่อเป็นคนมีตาทิพย์ท่านมาท่านแสดงตัวให้ปรากฏเราจึงเห็นเวลาท่านแสดงตัวให้ปร,กรากฏก็เห็นชัดเล่ากันไว้สักหน่อยจะต้องไม่ต้องไปหาหนะังสือฉบับนั้นอ่านมันเป็นประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญ วันหนึ่งพระเจ้าตากสินทรงสมเด็จประทับอยู่ในห้องเจริญพระกรรมฐานเวลานั้นเป็นเวลากลางวันโรงทรงฉลองพระองค์ขาวเอนุ่งผ้าขาวห่วมสบายเฉียงขาวมีคำสั่งให้เจ้าพนักงานไปตามจะสมเด็จจ้าบยามาหาก,าก,กษัตริย์สิทธคือพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลก เวลานั้นมีตำแหน่งคล้ายๆมหาอุปราชเข้ามาเฝ้าเพราะว่าบรรดาศักดิ์สมเด็จเจ้าพญานีมีสิทธิ์จะสั่งฆ่าคนได้ก่อนกราบทูลมีอำนาจคล้ายๆพระมหากษัตริย์ถ้ามีบางอย่างที่ต้องผ่านพระมหากษัตริย์ในงานที่จะสั่งสางประหารชีวิตคนนั้นทำได้ทันที เป็นอันว่าพระเจ้าตากสินเมื่อสั่งให้พระพุทธยอดฟ้ามาเฝ้าเป็นเพื่อนเก่ากันสั่งได้ว่าให้แต่งชุดรบให้ครบถวนและขัดดาบมาด้วยพระพุทธยอดฟ้าได้ฟังก็ตกใจว่าเอ๊ะนี่อาการข่าวคราว,าวทั้งหลายมันก็เงียบนี่สงครามอาจจะเกิดขึ้นที่ไหนพระองค์จะได้สั่งแบบนี้พื่าอาศัยความจงรักภักดีของสมเด็ดจเจ้าพระยามาหากษัตรสศึส ที่มีกับพระเจ้าตากสินมหาราชท,ทั้งท่านที่เป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ยอมรับนับถือเคารพความจริงคนโบราณเนะีเขมีความกระตัโยูรูค้คนเมื่อมาถึงแล้วก็เห็นว่าพระเจ้าตากสินเสด็จประทับอยู่พระองค์เดียวตกใจเห็นว่าคนจะไปชมาหมาัยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทั้งหมดแต่ไม่มีใครเลยพระพุทิยอดฟ้าจุลาโลกเห็นว่าเป็นการไม่สมควร ดีพระบาทสมเด็ดจพระเจ้าอยู่หวัวพระทัยอยู่แต่พระองค์เดียวแล้วตัวเองจะขัดดาบกมาอย่างนั้นไม่เป็นการสมควรอย่างยิ่งยิงถอยหลังไปทําท่าจะถอดดาบถอดดาบออกทั้งฝักไม่ถอดเฉพาะคมออกมาขยับจะขยับจเจ้าดาบออกพอดีก็เจ้า,จาตากสินมหาราชถึงข้าพอดีพ่อไม่ขอใช้ราชาศัพท์ เพงแต่บ้าในาใครด้วงเลยเออเข้ามาสิเอาดาบเข้ามาด้วยอย่าออกพระพุทธสมเด็ดจเจแปยามหาการศัติ์สิ์ก็หมอบเข้าคลายเข้าไปเฝ้านี่ก็ถอดดาบออกวางไว้หากอยู่ใกล้ประตูโตก็คลายเข้าไปพระเจ้าแต่สินมหาราชจ,จะมีพระราชดำรัสตัดว่าด้วงเอาดาบเข้ามาใกล้ สมเด็จเจวียามหากาชศักดิ์สิทธิ์จึงได้มือกระทุ้งดาบออกไปเสนอกประตูเลยแล้วก็มีหญิงคนหนึ่งมาเก็บดาบไปเมื่อเข้าไปใกล้ไม่มีใครพระเจ้าต่าสินมหาราชก็ตรัสถามบารลวงอยากจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินไหมเจ้าปัญาสมเด็จเจวียามหากาศักดิ์ส์ก็กราบทูลว่าไม่เคยคิดเลยพระพุทธเจา้าค่ะ พระเจ้าตาสิงห์ก็บอกว่าดวงไม่ได้อกนะดวงจะต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดินเพราะว่ามันมีความจําเป็นมากดวงก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าฉันนะ่ะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ยากจนที่สุดไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีทรัพย์ไม่มีสินเพราะว่าการเป็นพระเจ้าแผ่นดินฉันไม่เสืบเชื่อสายมาทรัพย์สินนั่นหลายมันก็ไม่มี เวลานี้ฉันเป็นหนีข้ขารการไม่ได้ให้เบีย้ยวัดเกินปีเขามากเงินที่เราจะใช้กันอนรจริงการควบก,การปกครองประเทศนี่ไม่ใช่เงินมากจริงๆก็ต้องจูเกเจ้าสัวเข้ามาจากเมืองจีนนี่อีกไม่ช้าเขาจะมารับเงินเก่าพร้อมกระดกเบีย้ยแล้วก็ให้เรากู้ใหม่การรับเงินเก่าเพียงแค่ต้นทุนเราก็ไม่มีให้เขาแล้ว ให้เขาไม่พอแล้วแถมดอกเบี้ยอีกฉันจะเอาที่ไหนแล้พวกข้าราชการของเราก็ไม่ได้จ่ายกันรบราค่าฟันทํางานกันหนักทันเป็นหนี้เขามากเวลานี้เขมรเขาหมดทิทยรยศด,ด้วงจงยกทัพไปที่เขมรแล้วก็ลูกชายฉันไปด้วยถ้าหากว่าถ้ายึดเขมรได้ลูกชายของฉันอยากเข้ามาเลยให้ครองอยู่ที่เขมร ได้กลับเข้ามาที่นี่ด้วงจงมายึดพระนครฉันจะทําเป็นฉันจะบวชพระทาเป็นบ้าใน,นการด้วงก็กําจัดฉันออกจากราชสมบัติเท่านั้นก็พอในที่สุดในเมื่อฉันพ้นอำนาจาำนาจตาแหน่งจากพระมหากษัตริย์ในการด้วงไม่ใช่เป็นคนรับโอนเพราะโยนด้วงยึดอํานาจได้ล้มกษัตริย์ไปไอ้นี่เก่าทั้งหลายก็เป็นวันเลิกกันเพราะด้วงมาดีโก นี่พูดกันเพียงเท่านี้ก็พอรู้เป็นอันว่านโยบายนี้ทั้งหมดเป็นไปตามพระราชประสงค์แต่ว่าผิดพระราชประสองค์อยู่หน่อยเดียวที่ไปตีเขงมงเท่านั้นไม่ทันจะจบเพราะยาสันที่อยู่ในทางนี้เกิดขบถขึ้นมาเช่จริงๆจับพระเจา้าตากสินแล้วก็ยึดอำนาจจะประกาศตนเป็นกษัตริย์ ต่อมาพระยาไรไม่ทราบอยู่ที่นครนาจะสีมาเป็นล้านชาย,พ,ยาพราะพุทธยอดฟ้าจุู่าโลกยกบทัพเข้าไปจับพระยาสรรมุรีเมื่อพุทธยอดฟ้าทราบเรื่องอยุ่งอย่างนี้ก็จําเป็นจะยกทัพกลับ,บนี่ไอคนที่มันไม่รู้จักพอมันเป็นอย่างนี้ การเข้าไปจับพระเจ้าตากสินมหาราชนั้นความจริงมันเป็นนโยบายที่ตกลงกันระหว่างพระเจ้าตากสินกับพระพุทยธยอดฟ้าจุลาโลกถ้าหากว่าไม่ตกลงกันจริงๆแล้วไม่ตกลงกันไว้ก่อนคนอย่างพระเจ้าตากสินยังมีพิมือแล้วก็ยังมีคนที่มีความจงรักภักดีอยู่มากพระราชาอยู่ที่ไหนก็มีหน่วยรักษาพระองค์ที่นั่น ถ้าไม่เป็นเรื่องตกลงกันแล้วก็จับกันไม่ได้ยังไงยังไงก็แหลกในที่สุดพยาศนั่นแะจะต้องตายในการที่เข้าไปจับไม่ง่ายนี่ต้องมีความรู้สึกว่าต้องมีอะไรกันอยู่ก่อนแล้วมาตอนหนึ่งที่คนคิดว่าพระเจ้าตาศีลนั่นบ้าเอาพระเข้ามาบังคับให้พระวหวแต่ความจริงเรื่องมันเป็นอย่างนี้ตามที่ท่านเล่าสู่กันฟัง พระที่กระทำความผิดให้ไปนำตัวเข้ามาในพระราชฐานแลว้วก็เก็บพระไว้ในที่ลับเอานักโทษที่เอามาโกนหัวและให้นุ่ผงผ้าเหลืองแล้วข็เค้นให้ประชาชนดูบอกว่านี่แม้แต่พระทำความผิดยังต้องถูกลงโทษถ้าผู้ประชาชน,นหลายที่ไม่เด็บพระมีความผิดจะต้องตาย ไอ้ข่าวนี้ก็เลือไปหาว่าพระเจ้าต่างสินบ้าเขี่ยงกั็ทั้งพระก็ั้งเจ้าอันนี้เป็นอาการที่แสดงออกให้คนก็คิดว่าพระองค์เสียพระสติจริงๆต่อมาเมื่อพญาสันเข้าไปจับจึงได้จับได้ง่ายตามนโยบายแล้วก็ไปขังไว้ที่วัดอ่างขังในที่สุดพญาสันมุรีก็กำเริบไม่รู้เรื่องความเป็นจริง จะยึดอำนาจครองแผ่นดินเสียเลยจะไม่ยอมให้แผ่นดินกับใครทั้งหมดนั่นเก่งมากในที่สุดความโลภยงฆ่าคนชั่วคือพบญ,ญาสันมุรีก็ต้องตายเมื่อสมเด็จพระพุทยธยอดฟ้าจุลาโลกเห็นบ้านเมืองยุงเหยงผิดไปแบบนั้นก็ต้องยกทัพกลับมาถึงที่วัดสเกตพักทัพอยู่สเกตแต่เดิมทีชื่อวัดสแก พักทับอยู่นั้นมีอันนายทหารชั้นวู้ใหญ่ไปเชิญขึ้นครองราชเพราะรู้สึกว่าพระเจ้าตากสินก็บ้าเสียแล้วพญาสันบุรีคิ่กะบฏทยศถูกจับได้ทอยยศฟ้าจึงทรงอะไรเขาเรียกว่าสาะผมที่นั่นนะสะเกสาสระเกศสะเกศสะเกสาคือสาะผมแต่งตัวอาบน้ำที่นั่นเสร็จแล้วจึงชเด็กเข้ามาถึงกรงทนบุรี วัดนั้นจึงมีนามหมายว่าวัดสักเกตแล้เขามาเถลิงลาดพิจารณาความผิดเขาไม่เจ้าต่างสินว่าบ้าใบก็ะทาความชั่วเขียนตีก็ทั้งพระจึงได้สั่งประหารชีวิตการประหารชีวิตพระราชาสมัยนั้นเขาใส่กระสอบทุบได้ทอนจัน เดิมดีเดียวเขาจะต้องการนักโทษที่ถึงเวลาหารชีวิตเอาตายแทนใส่กระสอบออกไปจากที่รับจะรู้ว่าใครเป็นใครเลยกระทบห้ตายศพก็โยนฝังไปมันก็หมดเรื่องแต่ว่ามีคนคนหนึ่งที่มีความจงรักภดีแด่พระเจ้าตากสินมหาราชเป็นราชวัลลบวาเล็กพวกายชิดขออาสาตายแทน ในที่สุดคนนั้นก็จําเป็นจะต้องตายเพราะไม่ตายเดี๋ยวปากแกม,มากจะพูดไปว่าเรื่องฆ่ากันไม่เป็นความจริงมันจะยุง่งในที่สุดก็ต้องฆ่าเอาแากใส่กระสอบไปแทนฆ่าแล้วพระเจ้าตากสินมหาราชอาศัยพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกเวลากลางคืนใช้ขบวนห้อมล้อมกันไปใช้ภาณบรรทุกไปเอาไปเก็บไว้ที่ปากทอ่อ เพร่ะฐานที่ตรงนั้นสร้างไปก่อนแล้วเรียบร้อยถ้าคิดปากท่อพอสมควรต่อมาพระเจ้าต่างสินมหาราชคิดว่าที่ตรงนี้ไม่ลี้ลับอาจจะมีคนรู้เห็นได้สมัยนั้นมันก็เป็นป่าพอสมควรยิร่งขยับขยายไ,ไปที่นครศรีธรรมราชไปเลยแม่น,น้ำไปเ,เลยน้ำตกอะไรพรมก็มาซักชื่อพร้มก็แล้วกัน น้ำตกพรมเลยเข้าไปเป็นป่าชัดเวลานี้เข้าไปยังรู้สึกสงัดสงัดมันยังเป็นป่าเป็นที่รับจริงๆเวลานั้นถือว่าเป็นป่าดงดิบแล้วก็เป็นถ้ำเล็กๆไม่ทีไม่มีใครไปเป็นอันว่าพระเจ้าตาสินมาราชจะต้องตายเพราะเพราะกระลับสั่งเท่านั้นไม่ได้ตายเพราะการถูกฆ่า ดวนันว่าเรื่องราวทั้งหลายเหล่านี้ทราบมาจากผีลูกรักจริงไม่จริงเพียงใดก็ช่างต่อมาพระเจ้าต่อมาข่าวว่าพระเจ้าตัดสินชินีสน,ส,นสิบวงคตเพราะพระพุทธยอดฟ้าอยู่ลานโลกสั่งประหารชีวิตต่อมาพระพุทธยอดฟ้าได้เรียกลูกชายสองคนความคิดนี้ทั้งหมดแม้แต่ลูกก็ยังไม่รู้ นั่นเองก็มาถามว่าจะรับเหตุการณ์ด้วยหรือว่ายัางไงลูกชายทั้งสองคนก็บอกว่าเมื่อพ่อตายก็ขอตามตายไปด้วยฉะนั้นวพตทิยศ้ายังจัดสั่งตัดสินประหารชีวิตโดยตัดว่าฆ่าบวแล้วจงหย่าไว้ใหญ่จะเป็นภัยทีหลังสั่งประหารชีวิตจะไม่ทราบว่าใครตายแทนสองคนนั้นพอตายก็ปรากฏว่ามาโผล่ขึ้นในคนครสีธรรมราช ผีสองคนมาโผล่ขึ้นในคนครสีธรรมราชเป็นผีไม่เนื้อคนหนึ่งเปลี่ยนชื่อใหม่ชื่อว่าอะไรไม่บอกพี่ไม่บอกไม่อยากบอกเป็นได้รับราชการอยู่ที่นครสีธรรมราชเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อีกคนหนึ่งเป็นพ่อค้าไทยค้าเรือสำเภาติดต่อตกตับต,ต่างประเทศนี่สำหรับเรื่องราวที่เราผ่านมา โดยเพาะอย่างยิ่งเมืองนครศรีธรรมราชในเขตนี้ก็ยังมีเมืองสําคัญอีกสองเมืองสามจุดคือเมืองเดียวแต่ว่าตั้งเป็นสามจุดที่เรียกว่าเมืองคนชิงซึ่งอยู่ในเขาปรากฏว่าเมืองคนชิงนี้มีลําน้ําเล็ดลอดต่อจนงเข้าไปถึงตามลําดับมีจุดเป็นที่อาศัยใหญ่ๆสองจุดเป็นเมืองเกา่ามีทรัพยากรมาก เมืองคุจริงนี้เดิมทีเดียวเจ็กมายึดอยู่แก่ตั้งแปงคารบ้านเรืองคล้ายๆพระราชฐานแต่เวลานี้เราเข้ากันไปไม่ได้เพราะคุณจริงกลายเป็นคุณชังเพราะว่าคุณจิตโจงจิตแกยอยู่ที่นั่นแกควบคุมกําลังทหารพิเศษของแกไว้ใครเข้าไปไม่ได้ถือว่าเป็นเมืองพิเศษ สำหรับเมืองคุณชิงนี่มาพูดแล้วก็น่าคิดว่าทัพภาคสี่ตามข่าวนองเสือพิมพเขบบาบอกว่ายึดเมืองคุณชิงได้แต่ในที่สุดกลับมาใหม่กลายเป็นคุณชิงที่มีความเข้มแข็งในการต่อต้านก็เลยไม่ทราบว่าข่าวนั้นใครเป็นคนให้ออกไปใครจะผิดใครจะถูกอันนี้ไม่รู้นองเสือพิมพ์ประคอข่าวกันในสมัยนั้นบอกว่าคุณชิงแตกแล้ว พวทับผ้าสีได้แล้วคอหนังก็ทำการตรมตีนคุณชิงยับเยินคนที่อยู่ในนั้นทั้งหมดต้องหนีร่นไปอยู่ที่อื่นแต่ข่าวนั้นอาจจะเป็นความจริงแต่ว่าการตีคุณชิงแตกไม่ยึดคุณพิงไม่ชิงไม่ยึดคุณชิงไว้คุณชิงก็ต้องกลับมีอำนาจใหม่เช่นเดียวกับผู้พานสมัยที่ยุทธศิลป์นำกำลังเขาไปสามกองร้อยตีผู้พาน ราบตั้งแต่ต้นจนปลายแต่ในที่สุดไม่ทราบว่าใครสั่งถอนกำลังทหารเป็นว่าภูอันพานก็เกลยกลายเป็นภูอันตรพานใหม่และเป็นภูอันตรพานที่มีกำลังแข็งแกร่งกว่าเก่ามากเป็นการยากกับการปราบปรามอรบรรดาลูกรักทัางหลายเหตุทั้งหลายเ่นานี้ฟังแล้วก็จงจำจำไว้ด้วยช่วยแกงคิด ว่าเรื่องประวัติศาสตร์ต่างๆที่พ่อกล่าวมาน,นี้อย่าไปยืนยันอย่าไปโต้เถียงกับเขาเพราะเราได้มาจากคนที่ไม่มีเนื้อไม่มีหนังดีไม่ดีก็ยังหาว่าบรรดาลูกรักของพ่อทั้งหมดเป็นคนบ้าคนหลังจะไม่เกิดประโยชน์โทษที่จะพึงมีนั่นก็คือความเดือดร้อนเพราะการต่อรอต่อเถียงการทะเลาะซึ่งกันและกัน พ่อมองมองดูเวลาที่ให้ไวแล้วนั้นยี่สิบแปดนาทีมันก็หมดแต่เพียงเท่านี้สำหรับเรื่องราวของเทพนาน,นี้ก็ยุติไว้ได้เพียงทานี้ขอความสุขสวัสดีจะมีแด่ลูกรักทุกคนสวัสดี